สวัสดีครับนี่คือเรทมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบวันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตมาหงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทวันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดเยี่ยมมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบวันนี้ขอบอกว่าเรทเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆวันนี้ไม่มีแบบ หนักหรือแรงไปข้างใดข้างหนึ่งเบียดคู่ขี้สูสีทุกคู่มาที่คู่หนึ่งนะ เอฟ ซี คู่หนึ่งเนี่ยเป็นมวยรอบปูนเสือรอบสิบหกคนสุดท้ายสาย เอ นะ วันนี้แพ้ตกรอบ ชนะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย เป็นคนที่ห้า มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเอเจกอกลมเกลียวดวลกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนร้อยสิบสอง เคยเจอกันมานัดแรกเป็นเอเจนะเบียดเฉือนชนะเพชรรุ่งโรจน์โอ้โหวันนั้นเพชรรุ่งโรจน์สถานการณ์ดูดีกว่ามากๆปลายปลายเจอเอเจเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนสุดท้ายเพชรรุ่งโรจน์เหี่ยวปลาย แพ้แบบพลิกล็อกพอสมควร เรทเปิดมวยคู่นี้นะเพชรรุ่งโรจน์ต่อสิบเก้าโอ้โหเบียดมากๆมวยเคยแพ้มานะ เพชรรุ่งโรจน์ต่อสิบเก้าเอเจเนี่ยเป็นมวยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวาขาแรกขาลุยระยะประชิดนี่มีศอก สรีระรูปร่างดีขณะที่เพชรรุ่งโรจน์เนี่ยเพชรรุ่งโรจน์มองว่าครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา ในศอกคมเก๋าเกม มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์มองว่าวันนี้เพชรรุ่งโรจน์ค่อนข้างพร้อมนะ โอเคในเรื่องของน้ำหนักไม่น่าจะมีปัญหาดูว่าค่อนข้างพร้อม วันนี้เลทเปิดต่อสิบเก้าเก๋าหลากหลายกว่าวันนี้เพชรรุ่งโรจน์จะเบียดเฉือนชนะ เอเจกอกลมเกลียวผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วย หงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองเป็นมวยรอบปูนเสือสายบีนะนัดสุดท้าย แพ้ตกรอบชนะผ่านเข้าสู่ รอบแปดคนสุดท้ายรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง เจอกับยอดบัวงามลูกกันทระร้อยสิบสอง มวยคู่นี้เป็นยอดบัวงามนะชนะมาในนัดแรก วันนี้เลทเปิดยอดบัวงามต่อสิบเก้า รุ่งทะยานฟ้าเนี่ย เปิดเกมนะ เอฟ ซี เป็นมวยในแข็งแกร่งขาแรกขาลุยนอกนี่มีเตะขาต่อยหมัดหัวจิตหัวใจดีมากๆวันนี้นะซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สาม ภายใต้การดูแลของกิ่งไผ่คอศักดิ์ลำพูนขณะที่ยอดบัวงามลูกกันทระเนี่ย วันนี้หงแดงมองว่านะสรีระรูปร่างดูดีกว่า เก๋าเกมกว่าเป็นมวยขวานะแข้งขวาหมัดขวากระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่า มวยคู่นี้ เลทเปิด ยอดบัวงามต่อสิบเก้ามวยคู่นี้ วันนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอบอกว่าถ้าแบบเดินเบียดเดินชนถึงตัวเมื่อไหร่ วันนี้ ถ้าเกิดว่ายอดบัวงามหมดยุบย่นเหี่ยววันนี้เสร็จได้เหมือนกัน มวยคู่นี้เดี๋ยวต้องติดตามอีกทีนะ เอฟ ซี ติดตามในช่างก่อนชกดูว่าทั้งคู่มาเป็นยังไงน้ำหนักขาดเกินไหมยอดบัวงามคุมน้ำหนักมาเยอะหรือเปล่า ถ้าคุมน้ำหนักมาเยอะมียุบมีย่นวันนี้หงแดงมองว่าเสร็จรุ่งทะยานฟ้าได้เหมือนกัน ในเบื้องต้นนะออกไปที่ยอดบัวงามก่อนยอดบัวงามนี่เก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าไฟสุดท้ายเจอ ยอดเหล็กแหลมทำได้ดีมากๆโอ้โหแต่วันนั้นเสียดาย ฟาวยกห้ายกเดียว กรรมการ รวมใบให้คะแนนชูแพ้ทันที วันนี้มาต่อยเพื่อหา คนได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายเลทเปิดยอดบัวงามต่อสิบเก้า วันนี้ให้อยู่ไปที่ยอดบัวงามซื้อไปที่เก๋านะกระดูกเบอร์มวยเบอร์มวยดูดีกว่า มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเจอยอดเพชรพอเพชรพลมคุณมวยไทยร้อยสามสิบสอง มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นยอดเพชรเคยชนะคะแนนมาที่ช่องเจ็ดนี่แหละ เรทเปิดวันนี้นะเรทเปิดยอดเพชรต่อสิบเก้าโอ้โหเบียดมากๆจังหวะฝีมือก็ต้องยอดเสกสรรนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา อาวุธจุกจิกหลากหลาย ขณะที่ยอดเพชรเนี่ยประเภทเดินเบียดเดินแทงขาแลกขาลุย มวยคู่นี้วันนี้เลทเปิดยอดเพชรต่อสิบเก้าวันนี้หงแดงมองว่ารองยอดเสกสรรได้นะยอดเสกสรรนี่ครบเครื่องหลากหลาย ครบเครื่องหลากหลายอาวุธดีนะวันนี้ น่าจะแก้ทางมวยมาเป็นอย่างดีวันนี้มวยคู่นี้ ถ้าเกิดว่ายอดเพชรเกาะเกี่ยวไล่ไม่จน วันนี้เสร็จยอดเสกสรรได้เหมือนกันเลทเปิดยอดเพชรต่อสิบเก้าวันนี้ รองไปที่ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตวันนี้จะล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ มาที่คู่เอก คู่เอกอเล็กสิงห์มาวินเจอกับหนึ่งสยามสอเดชพันร้อยแปด มวยคู่นี้มีเข็มขัดแชมป์ร้อยแปดปอนด์ช่องเจ็ดเป็นเดิมพันนะ เรทเปิดเสมอไหนเสมอกัน โอ้โหขอบอกว่าเป็นคู่ชิงแชมป์ที่เสมอไหนเสมอกันนะ เสมอไหนเสมอกันอเล็กเนี่ยแชมป์ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดชกประจำที่ร้อยห้าปอนด์ ไฟล่าสุดนี่เจอเยี่ยมยุทธก็ร้อยห้า ชิงแชมป์ร้อยห้าปอนด์เจอเพชรสามก็ร้อยห้า ขณะที่หนึ่งสยามเนี่ย ล่าสุดเนี่ยชกไว้ร้อยเก้าวันนั้นน็อกแก้วนาคา แล้วก็เจอเพชรเมืองการช้างนครศรีก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักร้อยแปด มวยคู่นี้วันนี้นะเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่อเล็กเนี่ย แข้งขวาหมัดขวาขาแรกขาลุยลูกพยายามเนี่ยดูดีมากๆขณะที่หนึ่งสยามเนี่ยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายสรีระรูปร่างดี มวยคู่นี้เลทเปิดเสมอไหนเสมอกันหูขอบอกว่าเบียด วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะชอบไปที่สรีระรูปร่างชอบไปที่เวทพิกัดที่เคลื่อนไหวเป็นประจำวันนี้หนึ่งสยามถือว่า เป็นเก่งใหญ่นะเจอเก่งเล็กโอ้วันนี้มวยคู่นี้สนุกนะไม่มีใครยอมใคร นอกเนี่ยหนึ่งสองสามอเล็กน่าจะ ออกนำไปก่อนนะในมุมมองของแรงแต่ระยะไปปลายเนี่ย เวทและพิกัดมันจะทำให้หนึ่งสยามได้เปรียบ วันนี้หนึ่งสยามจะเบียดเฉือนชนะอเล็กสิงห์มาเวนซิลแชมป์ร้อยแปดปอนด์ช่องเจ็ด เรทเปิดเสมอไหนเสมอกันชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ก่อนไปดูมวยรักมวยชอบขอบคุณ เอ ฟ ซี นะที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีเรทมวยไทยเจ็ดสีอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง กด subscribe กดติดตามให้ตอนนี้ยอด subscribe แปดหมื่น กว่าขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะ ยอด subscribe นี่ถือว่าเป็นยอด subscribe ที่ธรรมชาติมากๆเลย เอฟ ซี มอบให้หงแดงด้วยความเต็มใจหงแดงขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะ เคารพทุกคน เคารพทุกคน ไม่มี มองคนนั้นเป็นอย่างนี้ไม่มีมองคนนี้เป็นอย่างนั้น รักและเสมอภาคทุกคนนะจริงใจกับทุกคนไม่มีเหลี่ยมวันนี้พูดอย่างนี้พรุ่งนี้ก็พูดอย่างนี้ เอฟ ซี ทุกคนทักเข้ามาดีก็ตอบดีทักมาไม่ดีก็ตอบดีเพราะนี่มันคือหน้าที่ของ Hongdangsurin มาที่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งวันนี้หงแดงชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะวันนี้มองว่าหนึ่งสยามวันนี้เวทพิกัดดูดีกว่าสรีระรูปร่างดูดีกว่าทางมวยได้เปรียบวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะอเล็กสิงห์มาวินซิลแชมป์ร้อยแปดปอนด์ช่องเจ็ด ชอบสองวันนี้ชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะวันนี้มองว่าพร้อมหลากหลาย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนะเอเจกอกลมเกลียวผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย เรทเปิดนะเพชรรุ่งโรจน์ต่อสิบเก้าชอบสามวันนี้ให้รองไปที่ ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตวันนี้มองว่าครบเครื่องหลากหลายกว่าเรทเปิดหน้าเรทเปิดยอดเพชรต่อสิบเก้าวันนี้ให้รองไปที่ยอดเสกสรร ชอบสามซื้อไปที่อาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ ยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยล้างตาได้เป็นผลสำเร็จส่วนชอบสุดท้ายเบียดคู่ขี้สูสีกันมากๆวันนี้นะหงแดงชอบไปที่ยอดบัวงามลูกกันทราชอบไปที่ลูกเก๋าอาวุธดูหลากหลายวันนี้ จะเบียดเฉือนชนะรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายเป็นผลสำเร็จเลทเปิดยอดบัวงามต่อสิบเก้าชอบสี่ชอบไปที่ยอดบัวงามลูกกันทระนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ